สวัสดีครับนี่ผม brameblur นะครับโอเคเริ่มแล้วมิงแหลกแน่ โอเย
เบา
โอเยเซฟโอเย
เบามึงทำทีมแพ้
กูก็จะ cast เกม กู cast ไม่เป็น มันจะแหลกเปล่าวะกูไม่รู้กูไม่เป็น
แคสทำไมแต่แรกมันไม่มีคนดูหรอกนะใช่ไหม
มีคนดูวิดีโอแรกกูวิธีสอนฟาร์มป่าย20วิว
แก๊ปทั้งหมดเลยเจอในห้อง
แคปกับกู แล้วก็แม่กูแค่นั้น
แม่มึงดูเลย
แม่กูสแปมไลน์
สุดยอด
กูไปไม่เป็นว่ะแมตช์นี้กูไม่เคยเล่น
ไอ้เหี้ย no pain no pain
มึงอยู่ไหน What
กูอยู่บีไงไอ้โน
คนไทยครับคนไทย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ตูด เบาหยิบไปแพนหยิบบอมแพนกูแพนไม่ทันอ่ะมันฆ่าโอ้ my god
อยู่ไหนมึงอยู่ไหน
ไม่กูตายแล้วมึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหนกูทุกคนอยู่บีบนบอกรันบีมึงอยู่ที่ไหนกลับมาเมื่อกี้ทางเมื่อกี้ถูกทางเมื่อกี้ถูกแล้วโอ้
สวัสดีครับ
my fucking god
กูเล่นไม่เป็น
มึงเห็นตัวบีไหม
อ่านไม่ออก
ทีมจะแพ้แล้วเนี่ยดูดิ โอ้ my god กูบอกว่ากูจะไม่พูดเลยวิชาจารย์ บอม ยิงมันโอ้ตโน
ไปไหนมาวะเนี่ย
เราจะชนะอยู่แล้วเบา
กูไม่รู้กูเล่นด่านนี้ไม่เป็น
ถ้าเกิดนายมาห้องนี้เราก็ชนะไปแล้วอ่ะ
กูเล่นไม่เป็น กูเล่นไม่เป็น กูเล่นไม่เป็น
ไอ้ก็โตโนปัญโยโตโวโห
โอ้โหกูจะลงเป็นมอนทาจ ตัดต่อยังไงวะทำไม่เป็นวะเดี๋ยวกูลงอันเลย2 ชั่วโมง ไปเลยกูเล่นไม่เป็น
มันบอกสแกนไปบีแล้วมันก็ไปเอ
กูไม่รู้ โอ้มันอยู่หน้า โอ้โห ทำ intro ไว้หน่อยไหมเผื่อกูจะลงจริงๆอะ เสียงมึงจะติดไหมอยากรู้
ตัวไม่เจ็บ
โอ้ฮัลโหลนี่
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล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 โตตู
ไม่ทันแล้วเหรอบอกไม่ทันแล้ว
เปาบิชเปาเปาบิชเปาเปาเปาบิชเปา บิชเปาเปาเปาบิชเปาเปาบิชบิชเปากูตะปิว กูตะปิว ระเบิดมันอยู่ไหน ระเบิดมันอยู่ชั้นนี้นี่ โอ้ my god ไปเอง
Oh my god โดด ทำไมพี่นายที่เบา เบาไปที่เอเออนั่นแหละมึงอ้อมข้างหลังได้เก็บ shotgun สักอันแล้วก็ฆ่าทุกคนนะ มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบนดีคิว
มันจะด่ากูมันจะด่า
My god what was that headshot oh my god ต่อสู้ต่อไป เรามึงใช้ shotgun นี้ไม่มีใครเขาใช้กัน ระวังมัน
โอ้ my god man
โอเค
yeah GG มึงคิดว่าจะมีคน
ไอ้เป็นระเบิด
กูจะได้กี่วิวมึงคิดว่ากูจะได้กี่วิว ฮัลโหล
ได้ ไม่ถึง100ยังไงไม่ถึง100
ไม่ถึงอยู่แล้วกูไม่เคยถึง สัก20 วิว
เฮ้ยชิว1,000นะ cast Minecraft ที่ภาษาอังกฤษด้วย
ชิวเคยพะ cast เกมโอ้ my god
1,000อ่ะ ชิวได้1,000นะ
สงสารคนดูที่กูไม่มีไหนดี
เย่ ที่เหลือแบบ10 ที่เหลือแบบ 10ที่เหลือแบบ10 วิว 2 วิว
อยากคุยเรื่องส่วนตัวอยากคุยเรื่องส่วนตัว cast เกมเป็นไหมอยากคุยเรื่องส่วนตัวโอ้
มันมีอันหนึ่ง
my god
1,000วิวนะเฮ้ย ที่เหลือ10วิว2 วิว
ว่าทำไมมันมี
Fuck
โอ้ my god กูโง่จริง
what the fuck
พอมีคนมาดูมันจะคิดว่ากูเป็นพวกกระแดะ มึงจะดูปืนทำไม God โอ้ my god 29สวยหรือเปล่า โอ้ my god เหลือใครมอนยังทำอะไร เข้ามานี่เข้าไปเลยเข้าไปเลยยิงรู้ยิงรู้ไม่ต้องยิงก็ได้
มึงอยู่แล้ว
อย่ายิงมันรู้ว่ามึงอยู่ข้างใน มันจะเปิดประตูข้างๆไว้มันจะเปิดประตูข้างๆมันจะเปิดประตูอีกอันหนึ่ง
ในห้องมันมีคนเดียว
มันจะเปิดประตูอีกอันหนึ่ง มันยิงยังไงโอ้ my god teabag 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 ดูด
ไม่
รอบนี้กูจะ teabag เอามา ใครแม่งดูไมค์คราฟวะใครแม่งดูคนเล่นไมค์คราฟวะ ยุคไหนเนี่ย
พันวิว
สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนสร้างบ้านนะครับ ของใครวะ
เขามันเคย ดังอยู่นะรู้เปล่า มันครับอ่ะ
เออ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอน สวัสดีครับนี่ brameblur กูทำ intro ไม่เป็น โอเค
สวัสดีครับผมชื่อบอกและผมทำ intro ไม่เป็นวันนี้ผมจะมา cast เกม CSGO ก็พูดไปเรื่อยๆเลยมึงซื้อชุดก่อนซื้อชุดก่อน
กูเล่น snipe ไม่เป็นนะกูเล่น snipe ไม่เป็น
ซื้อชุดก่อน please
กูซื้ออันแพงสุดด้วยอ่ะใช่ป่ะ AW ใช่ป่ะ เย่ซื้ออันแพงสุดแล้วกูใช้ไม่เป็นแล้วกูจะ drop ให้มันแล้วมันก็จะได้แล้วมันจะค้างทีม เอออ่าอ่า เออ อ่าเอออ่าอ่า ไปไหนหมดวะเอ้ยรอด้วย เอ้ย โอ้โห
เบา
โอ้
มากูเห็นสีเหลืองนะ เดินมาที่สีเหลือง
Smoke of defeat Flashbang
ฮอปเปอร์อัตรา
โอ้มัน nice nice good good job oh my god
ตายอ่ะตายแล้ว
oh man yeah
โอโซโลโซคอมเมนต์
โอ้อยู่ข้างหลังโอ้กูเล่นไม่เป็น อ๋อเย่โอ้มอนกูปืนเหมือนมึงอ่ะ เหมือนมึงอ่ะโอ้เย่
เบาแรกปืนกันกด G กด G กด G
เย่กูจะปืนมึงไปทิ้ง
มึงมี skin มึงภูมิใจยังเบา
ไม่ กูกดยิงทำไมวะ
สีฟ้าด้วยกูชอบน่ารักเบานั่น10 เหรียญเลยนะเบารักษาไอเด skin นั่น10 เหรียญเลย
เฮ้ยถ้ามึง inspect อยู่มึงจะออกยังไงวะกดไม่เป็น
กดยิงไม่ก็กดเปลี่ยนอาวุธแต่มึงออก inspect ไม่ได้มันคือมึงกดได้จะออกไม่ได้
โคตรไร้ค่าเลยแบบเผลอกดอยู่แบบเราเอาเอสเนี่ยโอ้แมน deploy
แต่มันก็ยิงเลยทันทีได้ถ้าเกิดมึงเปิดไม่เปิด ราคา อย่า บ้าจี้ปีนตามมันอย่าบ้าจี้ปีนตามมันขึ้นไป
ลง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 กระสุนหมดกระสุน
เอ๊ะ
โอ้แมนกูทำผิดแล้ว
โอ้
อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังเอาชื่อดีๆไม่เอาจีจีอ่ะเอาอย่างอื่นอ่ะ อย่างอื่นนะ
จี
ชื่อแม่งโหล เนี่ยอย่าง อะไรวะคัดวิเคราะห์แยกแยะโคตรเท่
กูตั้งตาม อารมณ์กูอะเชื่อกู
มึงดูนี่มึงดูคัดวิเคราะห์แยกแยะโคตรเท่เลย FM Mart นี่
ล้มได้เฮียมาก
Bird Mode Bird Mode รัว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 
จะมองที่เกิด
ปะปุ้งปะปุ้งเอ้ยโอเคสำเร็จแล้ว โอ้แมนได้ปืนยุงอยากได้ปืนอะไรอยากได้ปืนอะไรกูมีแค่2,000อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไปไหน ไม่เป็นไรมึงซื้อของมึงไปกูซื้อละ
Desert Eagle แล้วก็ ดู bullet ซื้อให้หมดกูไม่
ไม่กูไม่เป็นไรบอสไม่เป็นไร ไม่เป็นไรกูซื้อของกูแล้ว
shotgun pistol ได้ไม่เป็นปิ้วซื้ออีกอันนึง grenade อ๋อไปละ อ๋อเย่ ไม่เอาอันนี้ ไม่เอาอันนี้ Desert Eagle กูอะ Desert Eagle นี่แหละ ปิ้ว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  ปิ้วปิ้วปิ้ว กูมีดูบาริสต้าดูบาริสต้า ดูบาริสต้า บุกเข้าไป ไม่เป็นไร หากมีฉัน หากมีเรา ปั๊บปั๊บปั๊บโอ้ shit โอ้เย่ถ้ากูลง YouTube มึงจะดูไหม
ถ้าเกิดเราชนะกูดู
โอเคกูจะชนะให้มึงดูมึงก็จะได้สัก2วิวปิ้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 ว ปิ้ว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 โอ้โห my god
กู ก่อน
เกมนี้กูต้องได้ ace ปุ้ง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  ace ของกู
โอ้ my god
ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมด โอ้ my god 3 kill มึงต้องดูวิดีโอกูมึงต้องดูวิดีโอกู
มึงเหลือแค่อันเดียว
มึงต้องดูวิดีโอกูกูจะได้วิวเยอะๆไม่เอากูไม่ได้ไม่เป็นกูเล่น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 ไม่เป็นมันอยู่ไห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 นมันอยู่ข้างมันอยู่
เอาเก็บ AWPer เก็บ AWPer เก็บมันเอ้ยแบบ B B B เออมึงไปถูกทางแล้วมันไปข้างล่าง
กูจะเอา ace ให้ได้เกมนี้กูจะเอา ace ให้ได้กูจะเอา ace ให้ได้กูจะเอา ace ให้ได้กูจะ4 kill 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 4 kill
ไม่มึงแค่ไปเช็คข้างล่าง
4 kill 4 kill 4 kill
มันอยู่ข้างบนหรือเปล่ามันอยู่ว่า
4 kill 4 kill
ไม่มันอยู่ข้างหน้ามึงเลยอ่ะในห้องที่พวกมึงซ่อนอ่ะ
4คน ด้วยจับ
เออนั่นแหละถูกแล้วมึง defuse มันตายแล้ว defuse เออ
โอ้ man มันอยู่ไหนกูจะ teabag โอ้ my god เย่
เมื่อกี้กูเดินมากูเห็นเลยนะ
เย่ match point แล้ว match point แล้วเอาไงต่อ
การเล่น counter กัน
match point แล้ว
counter เถอะ
อันนี้เสร็จกูจะลง YouTube แล้ว เดี๋ยวดู YouTube ไหมมอนไม่ต้องดูนะ กูจะลง มึงต้องดูนะ
ว่าเดี๋ยวเราแพ้
ไม่มึงต้องดูวิดีโอกันมึงด้วยมึงต้องดูวิดีโอกู
การนั้นไม่ใช่ counter นายเล่นอะไร นายเล่นอะไร
โอ้ยลมมันเจ็บ 2 kill เรื่องปกติ3 kill เรื่องธรรมดา โอ้แมน
No ass for you อ่ะ
<laughs> แต่ไม่อยากได้5 kill กูอยากได้5 kill
โอ้ P90
อ๋อ ดูดกูอยากได้5 kill
P90 ผม fair and balance แหละ
กูอยากได้ 5 kill
ปืนที่แฟร์ที่สุดในเกมเลย P90
จบแล้วจบแล้วจบแล้ว
P90 เป็นปืนที่แฟร์ที่สุด
โอ้แมนอยู่ข้างหลังอะอยู่ข้างหลังสัก
โลโล
ซ้าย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  love stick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  โอ้เย่
เดี๋ยวกูอ้อมไป กูรู้ไอ้เก No!
โอ้ my god yes มันได้คันแมนอีกแล้ว
โอ้เราได้กันทั้งคู่เลยโอ้
แต่กูไม่มีกุญแจ
นายซื้อกุญแจมาเปิดนายจะได้มีดไม่ใช่เหรอ
กูไม่อยากได้ เอาปืนกูเอาปืนกูไป อยู่ข้างหลัง อยู่ก็เนี่ย เนี่ย อันนี้ไป
ไม่ใช่ pistol ไง กูจะเอาปืนจริงๆไงปืน
เอ้ย
primary อ่ะแต่มึงซื้อไม่ทันแล้วมึงซื้อได้แค่อันเดียว
ช่างแม่งวะ กู
มึงมี6,000มึงซื้อได้2อันไง
ผมไม่รู้ก็ซื้อออกไปแล้วตังหมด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 
กูมีแค่ pistol เดียวกูทำอะไรไม่ค่อยได้ มึงซื้อออกแล้วมึงเหลือ3,000กูเห็นอยู่เมื่อกี้มึงมี 6,000
ไม่มีตังไม่เหลือไม่เหลือจริงๆไม่เหลือ ก็แดกให้หมด
มันอยู่ข้างบน
แดกให้หมดแดกให้หมด เป่าจะปัดเป่าจะปัดเป่าจะปัด มาแล้ว
บีคิวบีโอ้ my god
เอาได้ไหมจะทำได้ไหมจะทำได้ไหม โปรดได้โปรดได้โปรดโอ้ มันทำอะไรวะ แต่ชื่อมันเทกูรู้แค่นี้ ถ้ามันโดนคิวนะถ้ามันโดนคิวโง่ๆ โอ้แมน